ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามา เล่น Irelia mid lane แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะก็คือเล่นเป็นสาย
Fight for the First Lands!
เอ พี นั่นเอง ว้าว skill ที่แรงของสาย เอ พี ก็คือ skill สามและ ultimate คือถ้าจับแล้วก็ปล่อยมีดไป ย่า และมากับ skin ใหม่ของ Irelia skin โลตัส ใน พี ซี อ่ะมันเป็นภาพ ทู ดี มันไม่ค่อยแบบชัดเจนเท่าไหร่ แต่พอใน Wild Rift ขึ้นเป็น ทรี ดี แล้วแบบสวยมากเลยอ่ะ เก็บรายละเอียดได้ดีมาก ชอบ ชุดสีชมพูผมสีม่วง เสื้อนี่คือแบบมีความโปร่งแสงนะ สตาร์โต item ชิ้น แรกก่อน
Welcome to Wild Rift.
เลยขึ้นเป็น Ruined King จะได้ฟาร์มง่ายๆหน่อย
The voices of my brothers still carry on the wind.
เฮ้ยทีมเราอะ match up ดี มากเลยนะ มีโมไฟ มีวารัสโซลกะ
Minions have spawned.
แล้วก็รีเวน เชนซีซีก็ได้ดิ รีคอคือถ้ามันไม่เปลี่ยนอะ <laughs> เพราะว่า skin มันธรรมดาอันเนี้ย ทุกคนชอบ
We are all creations of the spirit.
skin ไหนของไอเรเลียคอมเมนต์มา หน่อย ส่วนตัวเราชอบโปรเจกต์มาก
Still, I must kill you.
ยาโอนี่ match up สูสีกันนะสองตัวนี้
Stay ready,
ถ้า เป็น Full เอ
and there is no need to get
พีตั้งแต่แรกนี่คือไม่ไหวเลย <laughs> จับก่อนหนึ่ง step ว้าย เออพลาด
Live to
อ่ะอ่ะอ่ะอุ้ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
Lane.
เฮ้ย เข้ามาแล้ว มามาเพื่อน
You have slain an enemy.
โอ้ เกือบตาย
I remember when I danced for fun.
เฮ้ย มา
On my way.
เขาใช้พายุตอนที่เราจะแดนเข้าไปมินเนี่ยนไง อันนี้มันก็กะง่ายอยู่เหมือนกัน
Enemy slain.
Stay ready, and there is no need to get ready.
อืม มานาไม่พอ อยากได้ ปักวอร์ดเพิ่ม เฮ้ย ควงกระทามาเลย
Spirit, guide me!
จะเอาเหรอ ก็มาดิครับ เฮ้ย สามคน มา
You have been slain.
สามคนรับไม่ไหว
The dragon has spawned.
Live today like you're going to die tomorrow.
โอ้ยศัตรูมาล้อมกันหมดแล้ว เฮ้ย ได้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 
Enemy slain.
เป็นโฟ โอ้ย อันนี้ไป
You have slain an enemy.
รักด้วยเดมาเซีย
Double kill.
เลือดน้อยๆเก็บให้
We
On my way.
หมด
are only masters of our fate.
Slain an enemy.
โอ้ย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 สองคน ไม่ เราไม่โดน
Your team has slain the dragon.
ขอบคุณครับ
For life.
Retreat.
ข้างหลังข้างหลังรีเว่น
I remember when I danced for fun.
เอาได้นะ ย่า
Ally slain.
โอ้ยจำไม่ได้ละ วงแตก เฮ้ย
Retreat.
เฮ้ยถอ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 ยเราช่วยเพื่อน นายซื้ อ
Stay ready, and there is no.
เรา ด้วย
The enemy team has slain the Rift Herald.
Live today like you're going to die tomorrow.
โอ้โห พบคนห้าวหนึ่งอัตรา
Ally slain.
เราช่วยครับ
Ally slain.
โอ้ย
You are on a killing spree.
โอ้ยช่วยด้วยโมไฟ
None can do what I do.
นิด เดียวเอง
You have been slain. Enemy slain. Shut down.
เมื่อกี้โคตรดิจิตอล
Stay ready,
มาเด้
and there is no need to get ready.
ชบชบชบเฮ้ยเฮ้ยว้ายนี่อ่ะ อุ้
You on my way.
ยเกือบตาย
An enemy.
เฮ้ย
We are the
อุ้
Double
only
ยเกือบ
kill.
masters of our fate.
ตาย
You have slain an enemy.
Show them no weakness.
เฮ้ย โอลาฟมาเพื่อน
Enemy on my way.
โอ้ยแล้วทำไมวิ่งมาหาเรา เนี่ย
None can do what I do, so I will do it.
จำไม่ได้ สวย
Ally slain.
นายซื้อ
You are on a killing spree.
วาระตายแล้วใช่ไหมเพื่อน <laughs> คนหิว
Killing spree.
I dance on your grave.
เอาป้างก่อน
For life.
มา เรากันเอง
Middle turret is under attack.
None can do what I do.
The dragon has
I will.
ไอ้จ้าโอ้เอ้ยวินวอลเฮ้ยดีแล้วไม่เข้า
spawned.
เพิ่งเห็นว่ามีสามคน เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มถอยมาถอยมา เรามา ไฟก่อน
Top turret is under attack.
มาไฟเขาไม่เอา ติเอาเราเขาเปิดแล้วเดี๋ยวพวก
None can do what I do,
เราตาม
so I will do it.
Turret lost.
ปล่อยรีบพอโลเอาละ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 
Spawn.
We are the only masters of our fate.
หายยะ
Rampage.
สวยมากสวยมากเก็บให้หมดเก็บให้หมด
Rampage. Double kill.
นายซื้อโอ้ยไปช่วยก่อน
Triple kill. You're dominating. Enemy double kill. Ally slain.
บังให้
Shut down.
Remember when I danced for
Enemy
โอ้เมื่อกี้
fun?
slain.
วอลเบอร์คอมโบสวยโคตรก็เยอะนะเนี่ย
Ace.
ไปด้วย เฮ้ย ตรงนี้แล้ว สวย มากเพื่อน
Middle turret is under attack.
มาน้ำไม่พอไอ้นี่ ยุ่งจัง ชาร์จรอแล้วกัน นี่
Enemy slain.
เยาเยาจับได้นะคาวัน
You're godlike.
ทำดีมากเพื่อนๆ เกือบตายแล้ว เมื่อกี้เรา
On my way.
ไปเอามิดฟอร์ก่อน
On my way.
Live today like you're going to die tomorrow.
เลือดน้อย นี่ของแรงไปเลยลาบาดอน
On my way.
Let us test Their edges.
Middle turret is under
เดี๋ยวมาดู damage กันริเวนเพื่อนเพื่อนไปทำอะไรอะ่ะ อยากจะหนึ่ง vs ห้า
Stay ready.
โอ้โหโอ้โห โดง
Ally slain.
โอ้โห นี่วิ่งกลับเลยครับ เขาคิดอะไรอยู่เนี่ย จำเป็นมากๆ เล่นสาย เอ พี ต้อง skill สาม แล้วก็ ultimate ให้โดน ดีนะที่เรามีมอลไฟเชนซีซีกัน
I remember when I
เซมบงซากุระ
You're legendary.
นี่ เจอเซมบงเข้าไป
Enemy slain.
หายเลย ได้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 มิดฟอร์มิดฟอร์ เอ้า ไม่ ทำไมมันไป target ตัวน
You have been slain.
ี้
Enemy double kill.
อะไรกันครับเนี่ย
Ally slain.
Live today like you're going to die tomorrow.
อ๋อ ไปทันแล้วต้องรีบไป มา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 
On my way.
ข้างหน้าเลยไอ้ยา
Enemy slain.
จับ
You have slain an enemy.
โอ้ยเจอท่า E เมื่อกี้เอ้ยท่าสามเมื่อกี้โคตรแรง
Double kill. Killing spree.
None can do what I
สองคนนั้นคือ wannabe มากนะครับ
Ally slain.
อืม ตายเลย เอ้ยโซลกะระวัง
We are the only masters of our fate.
ไหวอยู่ไหวอยู่
Enemy double kill.
ว้าว
Ally slain.
double kill
Dance.
Shut down.
Come on come on ไม่
None can do what I do, so I will do it.
มิดโฟกลับมานี
Bottom turret is under attack.
่
Middle turret is under attack.
โอ้ไอ้นี่มา ตายซะ
Turret lost.
รักรัก
Double kill.
นายซื้อ
Triple kill.
ไอ้นนเลย ไอ้นนเลยตัวม่วงๆแจ็คอะ
Rampage.
Live
On my way.
จะไปไหน
today like you're going to die tomorrow.
เฮ้ย ประชิดมากประชิด
Middle turret is under attack.
มาก
It's us or them.
สวยครับ
Enemy slain.
อย่าโอต่อพอจับได้จับได้ เยี่ยม
Enemy slain.
None can do what I do,
<laughs> skill
Ace.
so I will.
แรงมาก ไอ้พวกเจ้าบ้า
Retreat from the Nexus.
อย่า
Turret destroyed.
None can do what I do,
หยุดตีเดี๋ยวนี้
so I.
โอ้โหเอ้ย จะยื้อเอาของฟูซะหน่อย จี จี ดับเบิลยูพี
Victory!
ค่ะ ไอ้สองคนนี้ก็รีบจัง ของยังน้อยอยู่เลย ไม่ต้องเอาไลค์จากฉัน เอาล่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อยากเห็นแชมเปี้ยนตัวไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย